เอ่อ บ่อปลาคาร์ฟอยู่ไหนนะ อ่า นี่ไง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง นี่ สีนี้เลย ชัวร์ สีทากันซึม ที โอ เอ นี่เป็นสีฟ้านะฮะ เออ ของ ที โอ เอ เขาเป็นสีฟ้า นาโน ตัวนี้จะมีฟิล์ม หนึ่งกันซึม สอง ก็ความสะอาดอะไรต่างๆ ชัวร์ ครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกุ้ง หนึ่งสัปดาห์เราก็จะทำการดูดขี้กุ้ง หนึ่งครั้ง โดยการใช้ตัวนี้ เนี่ย เครื่องดูดขี้กุ้ง มันจะเป็น เป็นด้ามอยู่ เสียบไฟฟ้าเข้าไป แล้วก็มีสายดูดใส่ถัง เนี่ย เครื่องดูดขี้กุ้ง แล้วหลังจากนั้นพอได้ขี้กุ้ง เราก็เอาถังไดโว่นี่ ไอ้ถังนี้ ไอ้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบเพื่อที่จะดูดในนี้ เพราะว่าพอเราจะดูดจริงๆแล้วเราถอดปลั๊กเนี่ย น้ำมันจะลงจนเหลือแค่เนี้ย ในนี้ก็จะมีขี้กุ้งเต็มเลย เราก็เอาสแลนไปซัก ก็คือการจัดการ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันเป็นการทดลองเริ่มต้นไม่รู้จะ ออกหัวหรือออกก้อย ไม่รู้จะได้ผลหรือยังไง แต่เท่าที่ดู ที่ปล่อยกุ้งไปเนี่ย วันแรกเลยเนี่ย คืออลังการมากเต็มบ่อแบบมองไปตรงไหนก็มีแต่กุ้งอ่ะ แต่ตอนเนี้ย เริ่มจะเห็นว่ามันหายไปเยอะเหมือนกัน หนึ่ง กุ้งอาจจะมาจากสุราษฎร์แล้วมันเหนื่อย แล้วสอง อาจจะอ่อนแอ มีการตาย มีการกินกัน ซึ่งก็ตามสูตรอยู่แล้ว เพราะว่าคุณธนกิจเขาก็บรรยายไว้ใน YouTube ใน ใน ในของเขาอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงมั่ง เราก็พอมีไกด์ไลน์คร่าวๆไว้แล้วว่าเออยังไงต้องทำใจ ถ้าคุณจะเลี้ยงกุ้งสักห้าร้อยตัวเนี่ยคุณต้องสั่งพันขึ้น แต่ถ้าคุณเซียนแล้วคุณอาจจะสั่งสักแปดร้อยก็ได้ แต่ผมมาสั่ง สองพัน เลยเพราะว่าเราไม่ใช่เซียน เราเพิ่งเริ่ม สองพัน ตัวนี่เหลือให้ผมยิ้มสักแปดร้อย สัก สักแปดร้อยถือว่าบุญสักห้าร้อยนี่กำลังสวย ผมว่าในความคิดผมไม่ได้คิดมาก แต่ผมก็ลองดูแล้วปรากฏว่าผมนับเป็นจุดนะ ผมปิดออก ปิดน้ำไม่ให้มันให้น้ำมันนิ่งเลย ผมลองนับจุดดู เฮ้ยมีเป็นสิบตัวเหมือนกันแต่ละจุด สิบจุดนี้ก็ร้อยตัวผมก็สบายใจได้แล้ว เพราะว่าที่สุราษฎร์นี่รู้สึกว่าจะตัวละยี่สิบตังค์เองที่ผมซื้อ สั่งเขาอะ สองพันตัวนี่ก็สี่ร้อยบาทเอง แต่ถ้ามันได้มาสักห้าร้อยตัวเหลือเนี่ยมันก็คุ้มนะ คือลองดูครับ นี่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างหนึ่งของการพึ่งพาอาหาร เพราะว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่อยู่ที่บ้าน ที่สำคัญคือน้ำพวกเนี้ย เออ น้ำลืมไปน้ำเราใช้น้ำบาดาล น้ำบาดาลเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนถ่ายนะ ไม่ใช่ว่าเราล้างบ่อแล้วก็เทออกไม่ใช่นะครับ ระบบเนี่ยมันจะเวียนใช้อยู่อย่างนี้ไปตลอด เลี้ยงไปขอบนี้แล้ว สี่ห้าเดือนแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยก็ถ่าย ถ่ายเพื่อจะใช้ได้อีก นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความประหยัดด้วย อยู่ในตัวมัน ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ก็ของใช้แล้วทั้งหมด มีตอดบางส่วนบ้างที่มันขาดเหลือ แต่ว่าของเก่าที่มันเคยแตกหักเคยอะไรที่เราติดเนี่ย อย่างพวกเนี้ยของเก่ามาก รถน้ำรถอะไรเราเอามาเปลี่ยนประยุกต์ใช้ อะไรที่มันประยุกต์ใช้ได้ก็ประยุกต์ใช้นะฮะ โอเค อี พี นี้ก็เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ